ย้อนเวลามาดูมวยดังในตำนานครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จงอางหวงไข่หรือยอดมวยอมตะวิชาญน้อยพรทวีพบกับไอ้หมูแข้งทองผุดผาดน้อยวรวุฒิในยกที่หนึ่งครับ นี่ครับทางด้านซ้ายมือของหน้าจอ ที่เห็นอยู่ซ้ายมือของเราครับ ผุดผาดน้อยวรวุฒิแม่ความสดมีมากกว่าครับอายุน้อยกว่าสามปีในช่วงนั้นยี่สิบห้าครับวิชาญน้อยยี่สิบแปด มาดูครับ นี่ครับจดจ้องก่อนแข้งซ้ายไปก่อน วิชาญน้อยพรทวีครับตอนนี้อยู่ทางด้านซ้ายหน้าจอแข้งซ้ายของหมูแข้งทองแม่แข้งซ้ายต่อยซ้าย จดจ้องครับแข้งซ้ายมาทีหนึ่งครับวิชาญน้อย นี่ครับขยับเข้าหาแล้วนี่ครับหมัดซ้ายแข้งซ้ายของหมูแข้งทองครับแม่หมัดซ้ายวิชาญน้อยนี่ครับเข้าไปไล่แล้วตอนนี้แม่หมูขยับออกครับ แข้งซ้ายกับขวาครับนี่แข้งขวาพับในครับวิชาญน้อยนี่เป็นคนที่เตะพับในได้สวยครับนี่หมัดซ้ายแข้งขวาอีกทีแข้งซ้ายหมูแข้งทองแน่แข้งเจอแข้งครับโอ้โห หมดยกไปก่อนครับนี่ว่ากันต่อครับในยกที่สามครับหนึ่งสองไม่มีอะไรครับ นี่ เข้ามาแล้วครับ หมัดขวาตามด้วยซ้ายแข้งซ้ายวืดไปครับหมูแข้งทอง แข้งขวาตัดล่างมาติดการ์ดแม่ ก้มก้มค้ำค้ำครับ หมูแข้งทองจะออกแข้งซ้ายได้ไหมแข้งซ้ายสวยๆนี่ครับ ขา เขี่ยพับในครับเบาๆครับซ้ายเตะพับนอกนี่ครับมาหนึ่งสองโดนแข้งครับนี่ หลังจากที่ไฟที่หนึ่งกับสองครับวิชาญน้อยเอาชนะคะแนนและชนะน็อกครับ ไฟนี้เป็นไฟล้างตาของผุดผาดน้อยหรือเปล่าครับมาดูครับแข้งซ้ายสูงๆครับแบบนี้ถีบไว้เอาเข้าไปร่วมมัดครับนี่ครับวิชาญน้อยโอ้โหนี่ครับ โอ้โหจิ้มหน้าจิ้มท้องครับนี่ครับตบหน้าแล้วตอนนี้โอ้ผุดผาดน้อยแข้งซ้ายมายาวๆ แน่คำคำทีบไว้ครับวิชาญน้อยถีบมัดซ้ายแข้งซ้ายครับหมูแข้งทองแข้งขวามาวิชาญน้อยเสียบเข่าของผุดผาดน้อย จิ้มซ้ายถีบซ้ายไว้ครับวิชาญน้อย นี่ครับยอดมวยอมตะครับ หรือจงอางหวงไข่ เนี่ย แข้งซ้ายมาครับโอ้โหหมัดขวาแข้งซ้ายขึ้นมาครับวิชาญน้อยซ้ายวืดโอ้โหโดนเตะดากไปที่หนึ่งไงผุดผาดน้อยครับแม่หลุดครับผุดผาดน้อยแข้งซ้ายสูง ขยับเข้าหาแข้งขวาโอ้โหมัดขวาไปรัดเอว กรรมการตบแยกออกมา ขยับเข้าหาครับแข้งขวาของวิชาญน้อย แข้งขวาอีกที่หมดยกที่สามโอ้โหครับ นี่สู้กันได้สนุกครับเนี่ยมวยฝีมือทั้งคู่ครับแข้ง